สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ เปิดหนังสือไปในหน้าที่สิบแปดค่ะ หน้านี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของประโยชน์จากผักนะคะ ผักมีประโยชน์มากมายอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุ และก็กากใยอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเพราะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะถ้าเราทานผักเยอะๆเนี่ยจะทำให้เราอ่ะ ขับถ่ายง่ายนะคะเด็กๆเขาบอกให้เด็กๆฟังเรื่องเล่าและขีดทับ ลงในวงกลมภาพที่มีเนื้อเรื่องแล้วระบายสีนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอ่าน เนื้อเรื่องในวงในในกล่องข้อความนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขีดทับในวงกลมนี้นะคะ อ่ะ แม่ไปเก็บมะเขือเทศและแตงกวา ที่ปลูกไว้ในสวนมากินกับข้าวผัด แสนอร่อยและมีประโยชน์เรามาดูสิคะว่าในข้อความนี้พูดถึงอะไรบ้าง แม่ไปเก็บมะเขือเทศและแตงกวา มะเขือเทศและแตงกวา ในรูปภาพมีไหมคะ มะเขือเทศ มีใช่ไหมคะ ถ้ามีขีดทับลงไปเลย อ่าต่อไป แตงกวามีไหมเอ่ยในรูปภาพ นี่ไงแตงกวามีขีดทับลงไปเลย ต่อไป มีอะไรอีกคะเห็ดมีไหมคะ ไหนไม่มีคำว่าเห็ดเลยไม่ได้กินเห็ด แล้วอะไรอีกคะ แครอท ก็ไม่มีเหมือนกันในข้อความ สรุปแล้วจะมีมะเขือเทศและก็แตงกวานะคะที่อยู่ในข้อความ ข้างบน เด็กๆเช็คถูกตรงมะเขือเทศแล้วก็แตงกวาเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆต้องระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะแล้วก็ ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะเตรียมหนังสือเรียนพัฒพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยสำหรับวันนี้นะคะเปิดหนังสือหน้ายี่สิบแปด ลากเส้นตามรอยปะอ่าในรูปภาพนะคะ จะเป็นเป็นการเขียนนะคะลูกพยัญชนะตัวนี้ อ่าเด็กๆก็คัด ครบทุกตัวเลยนะคะ ค่อยๆเขียน ค่อยๆเขียนให้ครบทุกบรรทัดเลยนะคะลูก เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพกล่องของขวัญด้วยนะคะ กล่องของขวัญก็จะมีทั้งหมดอยู่กี่กล่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่กล่องใช่ไหมคะ อ่า ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง เตรียมใบงานที่เป็นรูปภาพตะกร้าผลไม้ขึ้นมาเลย แล้วให้เด็กๆเนี่ย ดูในรูปภาพว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่เด็กๆรู้จัก อ่า เด็กๆรู้จักอะไรบ้างคะ ในตะกร้าก็จะมีส้มโอ แอปเปิ้ล แล้วก็จะมีกล้วย มีมะขาม แล้วก็จะมี องุ่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เป็นมังคุด ส่วนอันนี้อาจจะเป็นละมุดใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลย นี่คุณครูระบายให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่า เด็กๆลองไปฝึกระบายสีกันดูนะคะ ให้ระบายให้สวยๆเลย เด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าใครจะระบายสีสวยบ้าง อ่า ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ